ครับ สวัสดีครับ ผมเอ็มกู๊ดคาร์นะครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้า Honda Civic ek เกียร์ออโต้นะครับ ปี 1998 นะครับผม คันนี้ดิส4ล้อนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ มี airbag ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันครับผม คันนี้ข้างหน้านะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับผม กันชนหน้าเป็นกันชนตัวท็อปนะครับ มีคิ้วนะครับผม กระจังเดิมนะครับ ไฟหน้าเบิกใหม่นะครับผม สียังเงาฉ่ำๆอยู่ครับ ตีไป 90% นะครับผม ยางกู๊ดเยียร์นะครับผม แม็กขอบ 17 นะครับ คันนี้มีชุดเครื่องเสียงด้วยนะครับ ชุดเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับผม สีสวยเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ มีปลายท่อนะครับผม เราดูภายในครับ ภายในสวยๆนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับผม วิทยุเป็น Pioneer นะครับผม นะครับ ชุดเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับผม ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังภายในก็สวยเหมือนกันครับ ไม่มีฉีกขาดครับเบาะสวยๆเลยนะครับผม เรามาดูห้องเครื่องครับ ครับผม ห้องเครื่องคันนี้นะครับผมเป็น D16 Y8 นะครับผม Vtec นะครับผมประหยัดประหยัดเลยนะครับผม ก็ห้องเครื่องนะครับ แห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ครับผม ไล่ระบบน้ำหล่อเย็นให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องครับผม สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เครื่องเย็นๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดินเงียบ เดินนิ่ง ไม่มีสะดุดนะครับผม เดี๋ยวเราฟังอัตราเร่งนะครับ อัตราเร่งปกตินะครับ ไม่มีสวิงนะครับผม คันนี้นะครับผมพร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษี 66 นะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็แวะมาชมแวะมาลองก่อนได้นะครับ เบอร์โทร 0870892626 เอฟกู๊ดคาร์ยินดีให้บริการครับ